อริยสัจสี่คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้และนำมาสั่งสอน เพื่อให้มนุษย์เข้าใจธรรมชาติของชีวิต และหลุดพ้นจากความทุกข์ หากเข้าใจอย่างลึกซึ้งงอ ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เพราะจะไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เกิดทุกข์ และสามารถเดินไปสู่หนทางแห่งความสงบได้ อริยสัจสี่ประกอบด้วย หนึ่ง ทุกข์ คือความจริงเกี่ยวกับความทุกข์ทั้งปวง เช่นความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความประสบกับสิ่งที่ไม่พอใจ หรือแม้แต่ความผิดหวังในชีวิต สอง สมุทัย คือสาเหตุของทุกข์ ซึ่งเกิดจากตัณหา หรือความอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรืออยากให้เป็นไปตามใจตน เมื่อมีความอยาก ก็เกิดความยึดติด และเมื่อไม่ได้ตามที่ต้องการ ก็เกิดความทุกข์ สาม นิโรธ คือการดับทุกข์ ซึ่งหมายถึงการดับตัณหา เมื่อไม่มีความอยาก ความยึดติดก็หมดไป ทุกข์จึงดับลง สี่ มรรค คือหนทางสู่การดับทุกข์ โดยอาศัยการปฏิบัติตามมรรคแปด ซึ่งเป็นแนวทางที่พระพุทธเจ้าสอน เพื่อให้มนุษย์พ้นจากทุกข์ และเข้าถึงความสงบสุขอย่างแท้จริง อริยสัจสี่เป็นความจริงพื้นฐานของชีวิต ที่เมื่อเข้าใจแล้วจะเปลี่ยนมุมมองต่อโลก และลดทอนความทุกข์ได้อย่างแท้จริง ทุกข์เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ต้นเหตุของทุกข์มาจากภายในใจของเราเอง ถ้ารู้จักวิธีดับทุกข์ด้วยปัญญาและสติ ใจก็จะเป็นอิสระ หนทางพ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่การหนีปัญหา หรือพยายามควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามใจ แต่คือการเข้าใจธรรมชาติของโลก และปล่อยวางสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เมื่อฝึกปฏิบัติตามมรรคแปด ใจก็จะค่อยๆสงบ และพบความสุขที่แท้จริง โดยไม่ต้องพึ่งพาสิ่งภายนอก ดังนั้น หากต้องการเปลี่ยนชีวิตให้พ้นจากความทุกข์ ก็ต้องเริ่มจากการเปลี่ยนมุมมอง ฝึกสติให้รู้เท่าทันอารมณ์ และใช้ปัญญาพิจารณาสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง เมื่อใดที่เข้าใจอริยสัจสี่อย่างลึกซึ้ง เมื่อนั้นชีวิตจะเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง